ศูนย์เรียนรู้การพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาสวนป่าริมธาร ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ให้ประชาชนในพื้นที่มีอาชีพ และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
คือเราได้ทำการจัดนะคะสัมมนาเชิงวิชาการเชิงปฏิบัติการนะคะสอนในการแปรรูปพืชผักผลไม้อะค่ะแก่ชุมชนนะคะกับผู้ที่สนใจ ส่วนอีกส่วนหนึ่งนะคะเป็นการต่อยอดจากผลผลิตที่เราปลูกในโคกหนองนาก็จะเป็นผลผลิตเช่นผักแล้วก็ผลไม้ต่างๆเนี่ยจะเป็นออร์แกนิกทั้งหมดนะคะ
โคกหนองนาสวนป่าริมธาร ได้นำผลผลิตทางการเกษตรแบบออร์แกนิก มาแปรรูปเป็นเครื่องดื่มและอาหารมากกว่า 40 ชนิด อาทิ ดอกเก๊กฮวยป่า นำมาแปรรูปเป็นเครื่องดื่ม ไอศครีม และเก๊กฮวยอบแห้ง มะม่วงหาวมะนาวโห่ แปรรูปเป็นเครื่องดื่ม และพืชผักสมุนไพร อย่างกระเพราแดงที่นำมาเป็นเมนูเด็ดของทางร้าน ด้วยสูตรที่คิดค้นขึ้นมาได้รับการตอบรับจากนักท่องเที่ยวเป็นอย่างดี
คิดว่าประสบความสำเร็จในหนึ่งขั้นแล้ว แต่มันยังไม่สุดนะคะ มันยังสามารถที่จะ ต่อยอดไปได้อีกนะคะ อีกมากมายเลยทีเดียว โดยเฉพาะในเรื่องของการยกระดับ คือพี่หน่อยมีความตั้งใจอ่ะ อาจจะเป็นเพราะว่า เรามีเลือดของจิตอาสานะคะ
ศูนย์เรียนรู้แห่งนี้นะคะ ตอบโจทย์นะคะทำเป้าหมายที่เรามอบภารกิจไปสำเร็จนะคะ ไม่เพียงแต่ตามโจทย์เท่านั้นนะคะ ยังสามารถยกระดับตัวเองนะคะไปสู่ในเรื่องของการเป็นศูนย์เรียนรู้ที่มุ่งไปสู่การท่องเที่ยวของชุมชนนะคะทำให้ก่อเกิดรายได้นะคะ สร้างเศรษฐกิจฐานรากให้มั่นคง แล้วก็สร้างชุมชนให้เข้มแข็งอย่างยั่งยืนได้อย่างแท้จริงค่ะ
จากความสำเร็จของศูนย์เรียนรู้การพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาสวนป่าริมธาร ส่งผลให้คนในชุมชนบ้านดอนกอก มีความรู้ในการพึ่งตนเอง นำไปสู่การขยายผลในการสร้างอาชีพ สร้างรายได้ที่มั่นคงให้ครัวเรือนและชุมชนอย่างยั่งยืน
กราบขอบพระคุณนะคะ ในส่วนของโครงการดีๆนะคะไม่ว่าจะเป็นท่านปลัดนะคะกระทรวงมหาดไทย ทางกรมการพัฒนาชุมชน ทางส่วนของสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดชลบุรี แล้วก็ในส่วนของอำเภอที่ให้การสนับสนุนนะคะเราอย่างต่อเนื่องนะคะก็รู้สึกประทับใจ